สวัสดีครับพี่ชายครับ
สวัสดีครับน้องชาย
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
คุณชายขายที่ครับ
คุณชายขายที่นะครับ วันนี้เรายืนกันอยู่บริเวณไหนครับพี่ชายครับ
ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าโป่งตาลองนะครับน้องชาย
โป่งตาลองนะครับ
ครับเรามาอยู่บนที่ดินแปลงหนึ่ง
ครับผม
ซึ่งอยู่สูงจากระดับพื้นด้านล่างเนี่ย ประมาณสักห้าเมตร
ครับ
หรืออาจจะกว่านั้นนะเพราะว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยต้องเรียกว่าอยู่บน เขาลูกย่อมๆนะครับด้านหน้าของที่ดินแปลงนี้เนี่ยก็คือถนนเส้นสามศูนย์ห้าสอง
ครับผม ครับผม
เราขับเข้ามาเนี่ยประมาณห้าสิบเมตรนะครับ
ครับ
ก็จะมายืนอยู่บนที่ดินแปลงนี้เลยครับ
ครับผม และบนที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็มีบ้านพักอยู่หนึ่งหลังครับ
ใช่แล้วครับเป็นบ้านปูนนะครับก่อสร้างไว้อย่างดีนะครับ
ครับผม
อธิบายเรื่องของที่ดินก่อนนะครับ
ครับ
ที่ดินแปลงนี้เนี่ยอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลห้าร้อยสิบเมตรนะครับที่ดินเนี่ยหันหน้าไปทางทิศใต้
ครับผม
เอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้เนี่ยก็คือ นสสามก นะครับ
ครับ
พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งไร่สองงานแปดสิบสามตารางวานะครับ
ครับผม
ด้านหน้าส่วนที่ติดถนนเนี่ย พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยห้าสิบเมตรโดยประมาณนะครับแล้วก็ลึกเข้ามาเนี่ย ประมาณหกสิบเมตรนะครับด้านหน้าของที่ดินเนี่ยนะครับก็จะได้รับวิวเขาใหญ่เต็มๆเลยครับผม
ครับผม
คือถ้าไม่มีต้นไม้ที่ขึ้นด้านหน้าเนี่ยก็คือจะไม่มีอะไรบังเราแล้ว
ครับผม
นะครับส่วนเสาไฟเนี่ยก็จะต่ำกว่าที่ดินแปลงนี้อีกนะ
ใช่แล้วครับมองไกลๆเห็นเจดีย์จากวัด
อ่านะครับ มกุฏคีรีวันครับ
มกุฏคีรีวันนะครับ แล้วก็วิว background ข้างหลังเจดีย์ก็เป็นทิวเขาใหญ่นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับ
เห็นเขาใหญ่รอบเลยนะครับถ้าไม่ได้ติดต้นไม้เนี่ยครับ
ใช่แล้ว
สามารถจะเห็นเขาใหญ่โดยรอบเลยจากทางด้านหน้าของที่ดินนะครับ
ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปชมตัวบ้านกันนะครับ
โอเค
บ้านหลังนี้เนี่ยปลูกสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ย ประมาณสิบสองปีนะครับลักษณะตัวบ้านเนี่ยเป็นบ้านก่ออิฐถือปูน ยกพื้นสูงประมาณหนึ่งเมตรจากระดับพื้นดินนะครับ
ครับ นี่บ้าน สิบสอง ปีแล้วเหรอครับ
ใช่แล้วครับ
ยังดู
ยังดูดีอยู่เลยนะ
ใหม่ มากๆนะครับ
พื้นเนี่ยนะครับ ปูด้วย กระเบื้องนะครับ
ขอชมวิวจากระเบียงหน้าบ้านนะครับเนี่ยครับ พอเราขึ้นมาสูงอีกนิดนึงนะครับเราก็จะเห็น เทือกเขาทั้งเทือกเลย
ใช่ คือบ้านหลังนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีความเป็นส่วนตัวนะ
นะครับ
เพราะว่าอยู่สูงกว่าแปลงอื่นๆ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเราอยู่ตรงนี้เนี่ยก็เท่ากับว่า ไม่มีใครจะมาอยู่ใกล้เราได้แล้ว
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวไปชมในตัวบ้านกันครับ
บ้านหลังนี้เนี่ยนะครับ พื้นที่ใช้สอยของบ้านหลังนี้เนี่ยนะครับ ทั้งหมดประมาณ สองร้อย ตารางเมตรนะครับ ลักษณะตัวบ้านเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่ใหม่นะครับ มีบางส่วนที่อาจจะต้องปรับปรุงทาสีหรือ
ครับ
กั้นห้องเพิ่ม เพราะว่า มีพื้นที่เหลืออยู่เนี่ยส่วนที่เป็นห้องโถงเนี่ยอีกเยอะมากนะครับ
ครับผม
แต่ที่กั้นไว้แล้วเนี่ยก็จะมีเป็นสองห้องนอนนะครับ
ครับผม
สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ แล้วก็หนึ่งครัวใหญ่ๆเลยนะครับที่อยู่ทางด้านหลัง
ครับ
ถัดจากห้องโถงเนี่ยเราเข้าไปชมสองห้องนอนมาแล้วนะครับ เราจะเข้ามาสู่โซนด้านหลัง นะครับ ซึ่งเราผ่านเข้ามาเนี่ย ก็จะเป็นห้องครัวแล้วครับ มีเคาน์เตอร์ครัวนะครับ แล้วก็มีส่วนที่สามารถเก็บของได้นะครับ ทางด้านซ้ายเนี่ย ก็จะเป็น เคาน์เตอร์ครัวอีกเหมือนกันนะครับ
ครับผม
แล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ทางด้านท้ายสุดของบ้านนะครับ
ครับผม
ระบบน้ำประปาของบ้านหลังนี้เนี่ยใช้เป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะครับ
ครับ ราคาดีกว่าครับพี่ชายครับ
ครับผมท่านเจ้าของเนี่ยเปิดราคาเป็นราคาขายเหมาเลยนะครับที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างเนี่ยท่านเจ้าของเปิดราคาไว้ที่
ครับผม
แปดล้านห้าแสนบาทครับ ต้องถือว่าราคานี้เนี่ยเป็นราคาที่คุ้มมากกับ ที่ดินที่อยู่ แทบจะติดถนนเส้น สามศูนย์ห้าสอง จาก เขาใหญ่ไปวังน้ำเขียวนะครับ
ครับผม
แล้วก็กับวิวที่ได้เนี่ยผมมองแล้วว่าหลายๆแปลงเนี่ย
ใช่แล้วครับ
ยังได้วิวสวยไม่เท่านี้เลยนะน้องชาย
ครับผม
ครับ
สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ดินแปลงนี้ขนาด
หนึ่งไร่สองงานแปดสิบสามตารางวาครับ
ครับผม เรียกว่าติดได้เลยนะครับกับ สามศูนย์ห้าสอง ที่จะวิ่งไปวังน้ำเขียวนะครับ แล้วก็วิวจากหน้าบ้านกับราคา แปดล้านห้าแสน บาทถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ครับสำหรับที่ดินพร้อมบ้านหลังนี้นะครับ จากช่องคุณชายขายที่นะครับ
ครับ ครับ ก็ถ้าสนใจ
ครับผม
ที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับ สามารถโทรเข้ามาเพื่อพูดคุยสอบถามรายละเอียดกับเราได้นะครับ พี่ชายและน้องชายยินดีให้บริการทุกๆท่านนะครับ
ครับผมติดต่อที่เบอร์
ศูนย์หกสี่ เจ็ดเก้าเจ็ด แปดเก้าเจ็ดแปด ครับ
ครับผมโทรเข้ามานะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะให้คุณชายขายที่นะครับ ทั้งพี่ชายและน้องชายพาชมที่ดินบริเวณเขาใหญ่นะครับ ติดต่อมานัดพวกเราไว้ล่วงหน้าได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าดูคลิป
ครับผม
จากช่องคุณชายขายที่แล้ว ยังไม่มีที่ดินที่ถูกใจนะครับ ก็โทรมาปรึกษาพวกเราไว้ก่อนก็ได้นะครับ ยังมีที่ดินอีกหลายแปลงที่เรายังไม่ได้ทำคลิปลงไปนำเสนอท่านผู้ชมนะครับ
ครับผม สำหรับท่านที่มีที่ดิน
ครับ
ที่เขาใหญ่นะครับอยากต้องการจะให้เราไปทำคลิปเพื่อไปทำการสื่อการขายให้นะครับ
ครับผม ครับผม
ทางเราก็ยินดีนะครับโทรมาพูดคุยรายละเอียดกันครับ
ใช่แล้วครับเพราะ ครับผม เพราะในบริเวณเขาใหญ่นะครับ ช่องคุณชายขายที่ก็บริการทำรีวิวขายให้ฟรีนะครับ
ใช่ครับขอเพียงแค่ค่าในหน้าให้เรานะครับ
นะครับ ครับผม ตามเกณฑ์มาตรฐานทั่วไปนะครับถ้าเกิดทางช่องคุณชายขายที่เราพาลูกค้าเข้าไปซื้อที่ดินของท่านนะครับ
ใช่ครับ
เราก็ขอรับค่าในหน้า สามเปอร์เซ็นต์ ตามอัตรามาตรฐานทั่วไปครับผม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ โอเคครับผม
ครับ
สำหรับวันนี้
ครับก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องคุณชายขายที่ด้วยนะครับ กวนให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องคุณชายขายที่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ พี่ชายและน้องชายต้องกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ